15-20 คนต่อวันครับ
ประมาณ 16-18 คนค่ะ
นักเรียนเยอะที่สุด 17 คนค่ะ
24 คนเต็มห้องเลยค่ะ
เต็มห้อง
วันหนึ่งประมาณ 15 คนได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราได้ไปสัมภาษณ์คุณครูแต่ละคนนะคะว่าคุณครูมีประสบการณ์สอนมาแล้วทั้งหมดกี่ปีนะคะ แล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเปิดร้านหรือว่าทำงานหลังจากที่เรียนจบ มีคุณครูคนหนึ่งนะคะ ได้ไปทำเล็บให้กับมิสแกรนด์ด้วยค่ะไม่บอกนะคะว่าเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมครูตั้มสอนตัดผมชายนะครับก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ 15 คนครับ 15-20 คนต่อวันครับ
วันหนึ่งเรียนประมาณกี่วันคะ
ก็ประมาณ 45-60 วันครับก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ
เรียนจบเนี่ยสามารถเปิดร้านหรือทำงานได้เลยไหมคะ
เปิดร้านแล้วทำงานได้เลยครับส่วนมาก 90% เรียนไปก็เปิดร้านแล้วก็ทำงานสบายๆเลยครับ
สวัสดีครับผมครูบอยครับเป็นครูสอนตัดผมชายครับ
การเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างคะ
การเรียนการสอนจะเป็นการเรียนการสอนแบบตัวต่อตัวนะครับสอนให้จนกว่าจะทำได้ครับ
ค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยต้องเรียนประมาณกี่ชั่วโมงคะ
วันหนึ่งเรียนประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับหรือแล้วแต่ตัวผู้เรียนสะดวกครับ
ถ้าผู้เรียนสะดวกสามารถเข้ามาเรียนวันละ 2 ชั่วโมงก็ได้เลิกช้าเลิกเร็วขึ้นอยู่ที่ตัวผู้เรียนครับแต่ทางสถาบันจะสอนตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงเย็นหยุดทุกวันศุกร์แต่ละสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ครูศรีนะคะครูศรีสอนสักคิ้วนะคะสักคิ้วต่อขนตานะคะ
ประสบการณ์สอนมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
12 ปีค่ะ
เรียนเยอะสุดในห้องประมาณกี่คนคะครูศรี
ประมาณ 16-18 คนค่ะ
แล้วคอร์สนี้เรียนประมาณกี่วันคะ
คอร์สนี้เรียนประมาณ 20-30 วันค่ะถ้ามาทุกวันชั่วโมงในการเรียนนะเหรอคะชั่วโมงในการเรียนก็จะเริ่มจาก9โมงถึงเที่ยงแล้วก็พักเบรก1ชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นถึง4โมงเย็นค่ะ
สวัสดีค่ะครูแน็กค่ะสอนทำเล็บค่ะ 4-5 ปีแล้วจ้า
4-5 ปี
ใช่ค่ะ
หนูได้ยินมาว่าครูแน็กได้ไปทำเล็บให้กับมิสแกรนด์จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใน part ของคุณแน็กนะคะ เป็นอีก part หนึ่งเกี่ยวกับการทำเล็บให้กับมิสแกรนด์นะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์ค่ะ ใครที่อยากติดตามนะคะ ลองไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูจุ๋มสอนนวดน้ำมันค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ 8 แล้วค่ะ
นักเรียนเยอะที่สุดในห้องประมาณกี่คนคะ
นักเรียนเยอะที่สุด 17 คนค่ะ เต็มค่ะล้นเลย ประมาณ 1 อาทิตย์ก็จบ step ได้แล้ว จากนั้นพอจบ step แล้วใครอยากจะทวนให้คล่องก็ได้ตามสบายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูนีสอนนวดไทยนะคะ ได้ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ 10 ปีนะคะ
ก็ประมาณ 24 คนเต็มห้องเลยค่ะ
เต็มห้อง
ล้นห้อง
เยอะมากเลยค่ะ
มาใหม่เรื่อยๆค่ะ
สวัสดีนะคะ อันนี้ก็ครูคิวสอนเสริมสวยหญิง สอนที่นี่มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ วันหนึ่งประมาณ 15 คนได้
วันหนึ่งประมาณ 15 คน เต็มห้องไหมคะ
ก็จะเต็ม
เต็มห้องเลยแล้วเรียนจบสามารถเปิดร้านได้เลยไหมคะ
ถามว่าสามารถเปิดร้านได้ไหมได้ แต่ว่าบางคนขึ้นอยู่กับนักเรียนด้วยว่ามาเรียนเพื่อเปิดร้านหรือว่าไปหาประสบการณ์ก่อน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนอีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ